สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ช้างครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ
สวัสดีครับ กัญญา
วันนี้ พบกับช่อง Tampaidoo วันนี้มีโอกาสนะครับน้องกัญญาของเรานะครับ
สวัสดี FC หน่อยครับ น้องกัญญาครับ
ได้พัฒนาการความสามารถ
โอ้ใกล้เที่ยงตาปิบๆละ
ในการหยิบจับนะครับ
ง่วงหรือเปล่า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แอด Tampaidoo ได้ไปช่วงเวลา 11 นาฬิกาของวันนี้นะครับ น้องกัญญาล่าเริงนะครับดูจากภาพนะครับ
สวัสดี FC กันหน่อย
แต่ก็เรียกร้องถึงความหิวนะครับ ตอนแรกพ่อคุยก็ทำอาหารให้รับประทานแล้วนะครับแต่น้องกัญญายังไม่หิวมากนะครับเดินไปเดินมาเล่นก่อนยังไม่ถึงเวลาอาหารเที่ยงนะครับ เราไปชมตอนช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยงเท่านั้นนะครับ
ไหน นี่เหรอ
แต่วันนี้
หรือ
เห็น
ก้อนใหญ่แล้ว
อันนี้เป็นอุจจาระของน้องกัญญานะครับก็เป็นก้อนกลมๆเยอะเลยนะครับไม่เหลวนะครับ
อันนี้ พี่ทิ้งให้หนูอันนี้เหรอ
ก้อนใหญ่พอสมควร
กินเลยลูก โอ้โหเต็มเลย
แล้ววันนี้มาถึงจุดนี้นะครับจุดพีคเลย
ใครมาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้มัน
ลอง
น้องกัญญา
แข็ง
เปล่าลอง
นะครับ
กล้วย
ให้จับน้องไม่กินหรอก
กล้วยเอากล้วย กล้วย กินกล้วยเลย
นี่นะครับ
ฝึกให้น้องจับเฉย
ได้ฝึกการหยิบจับนะครับ
ไม่ใช่กล้วยเลย
ๆฝึกให้จับเฉยๆไหนลองจับดูสิ
นี่
ลองจับดูสิ
เห็นไหมอันนี้แอดช่อง
ใช้งวงเนี่ยใช้งวงเนี่ย โอ้พันขึ้นหน่อยพันขึ้นหน่อย
ตามมาดูนะครับ ลองจับดูจับได้นะครับ
พันขึ้นหน่อย
แต่ไม่ให้กินนะครับ
เกือบ
แอดจีเจเห็นกล้วยนะครับเดี๋ยวไปหยิบกล้วยลองดูสักกล้วยนิ่มๆนะครับแล้วปอกให้ด้วยนะเราคิดว่าถ้าเขาหยิบได้นะครับโอ้แสดงประสบความสำเร็จเลยนะครับทางภัทรฟาร์มนะครับขอบคุณคุณพัฒนะครับ
ให้งวงเนาะ
ที่ความสำคัญกับน้องกัญญาเลยนะครับวันนั้นได้พบท่านอยู่นะครับท่านบอกโอ้ถ้าเกิดมีช็อตหยิบได้ดีนะ
นู่นไปเอากล้วยนู่นมา
จะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับกัญญานะครับ
นู่นทางนู้นเลย กินกล้วย
และวันนี้ก็มาถึงนะครับเดี๋ยวคอยรับชม
ใช้งวงเฉย
ไปตามๆกันเลยนะครับอีกสักครู่นะครับน้องจะโชว์ความสามารถให้ดูเดี๋ยวเรารับชมกันเลยนะครับสำหรับน้องกัญญาหยิบกล้วยมารับประทานเองนะครับ
มากินจริง
เดี๋ยวไปหยิบกล้วยนู้นเอากล้วยนั่นเข้าอ้อมหลังนั่นน่ะ
สู้ๆลูกฝึกใช้งวงฝึกใช้งวง
ปอกแล้วปอก
พันเนี่ยนั่นแหละนี่เก่งจังเลยเห็นไหมไปอีกแล้วอีกแล้วนั่นแหละสู้ๆไหนลองเอาไปจับให้ดู โอ้โหเก่งจังเลย เห็นไหม หนูเก่งจังเลย
ไหนทำได้เหรอ โอ้ใช้งวงเป็นแล้ว
จังหวะนี้นะครับน้อง
เอาใหม่เอาใหม่ครับกล้วยสิไหนลองกล้วย
ใช้งวงจับหญ้าเส้นเล็กๆได้นะครับ
แอดเจปอกกล้วยแล้ว
และคราวต่อไปนะครับแอดจีเจปอกกล้วยให้แล้วนะครับ
วางไว้เลย
เราลองชมกันนะครับ
วางไว้
กัญญาสู้ๆได้ไหมเอ
เอาไว้ จะกินได้ไหมเนี่ย
่ย
ให้หนู
โอ้ได้แล้ว โคตรเทพ
นี่นะครับจับได้นะครับ จับได้แต่ยัง
เฮ้ยเกือบเข้าปากแล้วเกือบแล้ว
ไม่ถนัดนะครับสำหรับ
ใช้งวงเก่งแล้วโอ้ยจะมาโอ้ยล่วงไปนิดเดียวนะ
กล้วย เป็นลูกใหญ่ๆจับไม่ได้นะครับจับขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะงวง
สู้ๆ โอ้แน่นอนพัฒนาการดีขึ้นเยี่ยมเลย
ของน้องกัญญายังเล็กนิดเดียวอยู่เลยนะครับถ้าใครได้ชมใกล้ๆนะครับ
โอ้ดูดไม่ขึ้นไม่มีพลังดูด งวงเจ้ายังเล็กอยู่เลย ดูดไม่ขึ้นอ่ะมันใหญ่ไปด้วย
ไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวเราลองใหม่นะครับลอง แบ่งเป็น4ส่วนดูนะครับ
เล็กๆนี่ขึ้นเปล่า
น้องกัญญาประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับนั่นไง
สุดยอดอันใหม่อันใหม่บีสองอัน
ในที่สุด น้องกัญญาแห่งภัทรฟาร์ม Elephant Farm นะครับ ได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ
เคี้ยวอยู่กำลังเคี้ยวอยู่
FC ทุกท่านก็คงยิ้มกุ้มกลิ่มกันเลยนะครับ
โอ้โหพัฒนาการเยี่ยม
ในที่สุดน้องกัญญาก็
โอ้โห
สามารถจับ หยิบ
ใครเห็นคงดีใจแย่เลยนะครับ
กินเองได้แล้วนะครับ เริ่มพัฒนาไปทีละขั้นนะครับ
เอามาอีกทีนึง
จากการหยิบฟางเล็กๆมาเล่น อันนี้เป็นกล้วยนะครับ
เอามาอีกทีนึง เอาอีก
ลองดูสิกินไป2นะครับ เห็นไหมอยู่ที่พื้น ฝึก หยิบจับเองนะครับ นี่ไง
พัฒนาการอันสุดยอด ของภัทรฟาร์ม Elephant Clinic นะครับ
นี่นะครับ โอ้
น้องกัญญากินไปจับ4อันล้วนๆไม่มีตกแต่อันใหญ่ยังไม่ได้นะครับแรงงวงไม่ถึง
เยี่ยมเลยนะครับโอ้ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะครับ
เล็กๆนี่สบายเลย
กัญญาทำได้แล้ว
เยี่ยม หมดแล้วหมดแล้ว
FC ทุกท่านชื่นใจกันเลยนะครับ
ไหน เอาเลย
น้องก็ร่าเริงนะครับเดินตลอดเวลานะครับวันนี้ไม่มีพักผ่อน
โอเคปอกเลย แอดเจปอกให้กินไหม
ไม่มีนอนเลยนะครับ
ที่หล่นๆนะครับ นี่ไง จะลองใหม่อีกทีนะครับ พัฒนาการอันยอดเยี่ยม ไม่ใช่หรอกมันเป็นดำๆของกล้วยครับไม่จะเรียกนั่น
อันนี้อันใหญ่กว่าเดิมไหม
เป็นแกลนกล้วย
สองใหญ่กว่าเดิมไหม ก็ยังไม่ได้
ได้อยู่อันนี้อันใหญ่กว่าเดิมแต่ก็ยังจับได้นะครับ โอ้โหเก่งมากแอดทีเจทำให้คำ พอดีคำนะครับ หรือว่าเจ้าหิวข้าว เก่งแล้วโห
ตาแบ๊วเลย
ข้างล่างข้างล่างหยิบข้างล่างเลย
ตรงนี้อันนู้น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  นู้นนู้นนู้นอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ตรงนั้น
ถ้าทางจะอิ่มแล้วดูแล้ว เก่งมากวันนี้
บอกให้เหลือก็ได้ ผมไม่เจอขาแล้ว
เก่งมากเลย
อะไร อิ่มเหรอ
พัฒนาการมาเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้
มันช่างอร่อยเหลือเกิน
เก่งจังเลย
ว่าวันหนึ่งกัญญาทำอะไรบ้าง
เก่งมากนะครับ
ไว้ทางช่อง Tampaidoo จะอัปเดตน้องกัญญาให้ชมกันบ่อยๆนะครับกับการพัฒนาของน้องกัญญานะครับ
น้องกัญญา
แล้วก็ยังมีธารินแล้วก็น้องเมคานะครับ แล้วก็น้องเมย่ารวมถึงพังน้ำเพชรนะครับถ้าทางศูนย์ออกมาให้โชว์ตัวแล้ว ทางช่อง Tampaidoo จะไป
ฟินเลยครับ
ถ่ายทำให้กับ FC ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับทางช่องบ้างนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สบายใจ
ฝาก FC ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ